จะพาคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวกันที่ภูหินร่องกล้าค่ะ นักท่องเที่ยวต่างเดินทางไปสัมผัสลมหนาวแรกของปี พร้อมกับรับชมทุ่งดอกกระดาษค่ะ ที่ตอนนี้ออกดอกหลากสีสันบานชูช่อสวยงาม พร้อมรับนักท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปกันที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้าหมู่ที่ สิบ ตำบลเนินเพิ่ม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกค่ะ บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยนักท่องเที่ยวจำนวนมากต่างแห่แหนกันขึ้นมาสัมผัสลมหนาวแรกของปี พร้อมกับชมทุ่งดอกกระดาษ หลากสี บานชูช่อสวยงามท่ามกลางอุณหภูมิราวๆ สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้นเอ่อ
ค่ะ
เท่านั้นเอง โดยทางด้านของหัวหน้าโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้าค่ะ นายสุภกุลจันลาก็ได้กล่าวว่าตั้งแต่ที่โครงการได้เปิดทำการมา นักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะต่างหลั่งไหลเข้ามาสัมผัสความหนาวเย็น
ค่ะ
รวมทั้งมาถ่ายรูปตามจุดต่างๆ จุดเช็คอิน
อา
อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นผาคอยรักผาอะไรอย่างเงี้ยคุณเราเราจำชื่อไม่ได้หรอกเพราะว่ามีหลายจุดเหลือเกินที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเช็คอิน
นี่ ค่ะ อา ค่ะ ถูกต้อง
โดยเฉพาะที่บริเวณของทุ่งดอกกระดาษก็จะอยู่ใต้หน้าผาจุดชมวิวต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าไปที่จุดนั้น เดี๋ยวนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จุดตรงนั้นเมื่อสักครู่อะไรเห็นอะไรคู่ๆ
ค่ะ
อ่ะพูดถึงเรื่องของจุดดอกกระดาษอีกสักครั้งหนึ่ง background ด้านหลังเขาบอกว่าจะเป็นหน้าผาหินสูงใหญ่ลดหลั่นกันไป แล้วก็จะมีทางด้านหน้านะคะ
อา
ก็จะเป็นในเรื่องของดอกกระดาษ นี่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สิบ องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง นี่คือภาพของดอกกระดาษตอนนี้ที่ชูช่อบานพร้อมรับนักท่องเที่ยวให้ไปถ่ายรูปแล้ว
สวยงามมาก
สายเช็คอินอย่างเราไม่น่าจะพลาด
ค่ะ ต้องไปดิฉันว่าดิฉันจะไม่พลาดนะคะ ถ้ามีวันหยุดดิฉันมีโอกาสก็อยากจะไปค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ท่านใดที่อยากจะมาชมความสวยงามของดอกกระดาษ แล้วก็อยากจะขึ้นไปบน อ่า ผาอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถเดินทางมาได้ที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้านะคะ ก็ตั้งอยู่ที่บนอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านี่แหละค่ะ ห่างจากที่ทำการอุทยานมาเพียง สองถึงสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมฟรีทุกวันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ดิฉันว่ามันหายเหนื่อยนะคะคุณ สี่ร้อยสี่สิบเก้า
โอ้โหเห็นภาพเมื่อกี้
ขั้นขึ้นไปแล้วเจอแสงพระอาทิตย์แบบเนี้ย
ถูกต้อง
ถ้ามีโอกาสเราสองคนก็อยากจะไปบ้างเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้ว